ไปเล่นน้ำก็ได้นะแต่ว่า
ทำทาดาดำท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 ำ สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกคนนะครับตอนนี้ เรากำลังจะพากันไปขี่ on tour นี่กำลัง มี หมาในแก๊งของเรานะมี ไอ้หน้ายู่นะครับ แล้วก็ น้องวายลาย แล้วก็ พี่บตูมบลอย แต่วายร้ายกับเต่าไม่ได้ปล่อยนะ วายร้ายวิ่งเตลิด ไม่ค่อยได้ปล่อยนะครับ เดี๋ยวกัดกันนะเว้ยเองสองตัวน่ะ มากัดบักเต่าดอกเต่ามันมากัดล่ะ ย่านมัน ย่านบักเต่า เต่ามึงยังกัดกูนะเต่า ผมกัดมึงดอกไม่ไรมึงจะแย่งกูละกันโอ้โหบูมีมงมีมี่อะไรไม่กล้าขึ้นรถเลยนะครับ กลัวไอ้เต่า ยิงพุ่นจริงนะกลัวไอ้เต่า เต่ามันกัดทุกคนเลย โอ้โหแก๊งนี้1 2 3 4 5 6ไอ้คลิปนี้เป็นคลิปของผู้จัดการแล้วกันเนี่ยบอกกันกันนี่ละพวกเองนี่ เฮ้ย ไปไล่ มานี่เลยมานี่เลย ไปกัดกัน หยัดกัดกันหยอกกันนะอันนี้ จับหางเอง โอ้ ไปแล้วประตูมาลอยบอกจะไปเล่นเหรอ โอ้ยสบายใจ เต่า เต่ามันต้องลงไปเต่า
เฮ้ยมีตังมีตัง
เฮ้ยมีตังมาแล้วเฮ้ยมีตังมาแล้วเร็วๆดีดีดีเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้มิมี่เองโดนอีกแล้ว มิมี่โดนกัดอีกแล้วมิมี่ โดนอีกแล้ว โซ่
มีตัง มีตัง
มีดังเล่นแต่มิมี่เนี่ย
มีตัง
เต๋าบอกใครกัดมิมี่ของฉัน
มีตัง
ไปไรใครกัดมิมี่ของฉัน
มีตัง มีตัง มีมามีหาแม่มา มีมา
มีบอกโดนกัดอีกแล้วว่า
มีขึ้นมานะ มี มีขึ้นหน้าลูก มีไม่กล้าขึ้น
เอ้ยจะกัดกันโดน เอ้ยมือถือจะกัดกัน
มีมา มีมา มีไปขึ้นหน้าลูก มีมา
มีก็ไม่กล้าขึ้นเหมือนกันนะ บักเต่าอ่ะบักเต่ามันจะกัดมี่อ่ะดูอ่ะบักเต่าเห็นแล้วนะ โอ้โอ้ต้องเบรกก่อนเบรกก่อนเบรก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  ไอ้เต่าเองลงไปดิไอ้นี่ ไม่ได้หรอกเธอต้องถามมึงเต่าอ่ะโอ้โห อะไรวะเนี่ย ฮะ
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ข้างล่างมันเตี้ย เข้าข้างๆเอาโอ้โหขูดเลย
เราต้องไปทางไหน
ก็เอาล้อเหยียบเอา
เอาล้อเหยียบเอา เอาล้อเหยียบเอา
มิมี่ไม่ต้องลงไปลูกเดี๋ยวโดนกัด มิมี่บอกมีแต่คนไม่รักหนู ไปแล้วเห็นไหม เต๋าบอกไปนั่นนะเว้ย โดนอีกแล้วมีโดนอีกแล้วมีตังมาแล้ว
นี่ มีขึ้นฝั่งนั้นด้วยลูก
มีฝั่งนี้ลูกฝั่งนี้มี
นี่มา นี่
<laughs> บอกสองตัวเลยที่อยู่ตรงเยอะมันจะเป็นอะไรกันนักหนาตรงนั้น มานี่ ไป ดูเต่า ประตูมาเลย มีตัง คุณนายมีตังขนยาวแล้ว คุณนายมันตังวะ อยากลงไปเล่นน้ำเขาวะ แต่กู
เต้งถอดเกียร์ไปข้างหน้าอีกได้อันหนึ่งไหม
เบรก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 โอ้มาแล้วมาแล้วเฮ้ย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 มึงเห็นบักเต๋าวะ มึงเห็นบักเต๋าวะ มึงเห็นบักเต๋าวะเนี่ย มึงเห็นบอลไหนไงเนี่ย เอาโหเอาเปิดกันแล้วโอ้โหเอาดิ โซ่ด้วยเต่ามันสั้นไอเต่าสู้แล้วเว้ย เฮ้ยให้กูไปบักเต่าไปได้ไหม เอ้ยลุ่มละลุ่มละโอ้ลุ่มกันละ โอ้ยเต่า เต่าอย่าลูกเต่า ไปดิไปดิรถมาข้างหลัง ไปดิ
เดี๋ยว แอบก่อนได้ไหม
มีตังเอามีตัง
ตังมันจะขึ้น
เต่าไอ้ เต่า
ติดหมา ให้เขาไปก่อนไหมล่ะ
เอาแล้วโอ้ อะไรนี่
เล่นในนั้นได้ไหม
เลยไป เฮ้ย อะไรดิ เฮ้ย
เล่นไหนเขาถ่ายนะ เขาถ่ายให้
เฮ้ยอะไรกันนี่
เนี่ย
พวกเองนี่ โอ้
ไอ้สองคนนั้นน่าสงสารสุด
ตัวไหน
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
เต่า เต่ายาเต่า เต่า อะไรบอกว่ากูมีมาเฟียมาด้วยวันนี้ สบายใจเบรกเบรกก่อนเขาจะถอยเบรกก่อน วันนี้เรามีมาเฟียมาด้วย รู้จักไหมมาเฟียเนี่ย
เจ๊อยากสภาพมากเลย
สภาพใคร เอาไปไปก่อนรถจะถอย เต่าให้มันเต่าเย็นเต่า
อ่ะ ถือ
ก็ขี่ไปเลย เต๋าเจียนเต๋า เฮ้ยทำไมจะไปชนเขาล่ะ โอ้เขารถพ่วงเลยนะครับผม เต๋าใจเย็นลูก ไปไล่หงอยแล้วนี่ ดูคุณเคียง ไปไล่หงอยเลย มีตังเฮ้ยตัง อย่ากัดมี่
มีตัง
มีตังอย่า
มีตังไอ้มีตังมันจะกัดมี่
มีตัง มีตังอย่ากัดกัน พวกเองนี่ มีตัง
หนึ่ง สอง สาม สี่
มี่อย่ามองมีตังมี่
มาสามคนนี้มา
หันมานี่ เบรกก่อนมีตังจะโดดละ <laughs> ดูเต่าเอาไปไล่ดิไปไล่อยู่นี่ไปไล่ ไปไล่บอกประเสริฐ กูประเสริฐได้ปะเนี่ย ขอนเงียบเทพลินยังวะ เต๋าบอกอยากลงไปกัดด้วยจังเลย
ไอ้บุญมีมันไม่ค่อยชอบขึ้นรถอ่ะ
ไอ้บุญมีตะกี้มันโดนกัดไหม มันไปกัดเขานะแหมมาเยอะแล้วพวกเราเนี่ยพวกเยอะ มิมี่ทำไมไม่ชอบเฮ้ยมีตังทำไมไม่ชอบมิมี่เหรอ มีแต่คนหมักมัน มีแต่ผู้ชายตอบมันเดี๋ยวมันงามเดี๋ยวนี่มันขาว ตัวกันน้อย น่ารัก ก็ได้สร้างมัน นี่เพื่อนหมักตัวลายเลยเนี่ย เต๋าเองไม่สนใจมีตังค์บ้างเหรอเต๋า สนใจดัก กัดข่อย <laughs> ต้องข่อยเป็นจักหน่อย กัดข่อยมีตังค์อ่ะ บรรทุกมาลอยอะไรของเองเนี่ยอัดกันเต็มนี่เลยนะครับ โอ้ ทำไมร้าย ไม่ขอพูดอะไรอยู่คนเดียวเงียบๆข้างหลัง รู้สึกว่ามันจะอุ่นๆนะแอดตัวเหลือเกิน อัดกันเต็มเลยนี่ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ยพันใหญ่มาเต๋า ใหญ่เหมือนเองเลย มีตังบอกนี่ยังวะ ข้ามายังนี่ไกลแท้
อันนี้เหมือนลาบราดอร์เลย
ไหนใช่ลาบราดอร์ ตัวผู้กับตัวเมีย
มาแล้ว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  แล้ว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  แล้วแล้วแล้ว แล้วแล้วแล้ว
โอ้ลาบราดอร์มาด้วย ใช่ลาบราดอร์ ลาบราดอร์กับลาบราดอร์เถอะ
มาแล้ว
มันรู้สึกวันนี้รู้ อะไรของคุณเนี่ย ถอนแล้วถอนไปถอนมาอยู่ มีเฮ้ย เรียกกัน มีตัง เห็นก็มองกันอยู่เนี่ย กันทำไมเนี่ยฮะ อยู่ด้วยกันเนี่ยฮะ ไม่ได้หรอกกูมาเกี่ยว จะกัดกู โอ้3ตัวครับ ลาดตระเวนอยู่ด้านล่าง3ตัวลาดตระเวนอยู่ด้านล่างครับผม5ตัวอยู่ข้างบน โอ้โห
ห้าอะไรหก
6บ่6ตัวข้างบน โอ้โห มีทุกสายพันธุ์นะครับ มีพันธุ์นักเลงด้วย มาคุมทีมมาคุมทีม เห่าทีนี่หมากลัวเลย โอ้ก็หมาเหมือนกันนี่หว่า เดี๋ยวคุณนายมีตังค์ ไม่มีตังค์หรอกว่าย่านวันนี้มากกับบักเต๋า ไอ้เต่าจ้องอย่างเดียวเลยไอ้นี่นี่ขอกูมีซีนน้ำเนสู ขอกูมีซีนน้ำเน เอ้ยบุญมีตัวเปิดครับ บุญมีเปิดครับบุญมีเปิดครับโอ้โห นี่บ้านหลังนี้ว่าเทวลิสดิ เบรกเบรกเบรก หลังไหนเทวลิส ไปก่อนไปก่อน เป็นไงบ้างครับ
ระทึกดีมาก
ระทึกดีใช่ไหมครับ ไม่ต้องห่วงครับ มีเสียเต๋ามาคุมทีม เบรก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 ก่อนเบรกก่อน เออนี่ไงเทวลิสกำลังจะไปเลย นี่ไงนี่ไงเลี้ยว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 
ไหน
เดี๋ยวโอเคเราไปถ่ายต่อที่บ้านเทวลิสนะครับ